การตั้งครรภ์ในไตรมาสที่สามควรดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่สรีระผู้หญิงเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นตอนไตรมาสที่สาม โดยทั่วๆไปเนี่ยเชิงกรานจะเริ่มขยายเยอะขึ้นนะครับ ตั้งแต่เริ่มไตรมาสที่สองอะครับ บางคนจะรู้สึกเอ๊ะเต้านมเราเริ่มมีการขยายตัว อันนี้เพราะว่าต่อมน้ำนมอะครับเขาจะเริ่มมีการพัฒนา แล้วก็ เตรียมที่จะผลิตน้ำนมในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อแนะนำก็คือในแง่ของการที่เราจะใส่ ยกทรงหรือว่าชุดชั้นในอะครับ ก็ควรจะเป็นยกทรงที่ปรับขนาดตามเต้าที่เราขยายขึ้น อาจจะต้องเปลืองเงินซื้อบ่อยหน่อย แต่ว่ามันมีความจำเป็น เพราะว่าถ้าเราใส่ที่รัดๆอะครับ มันจะไปกดทำให้ต่อมเต้านมเราไม่ขยาย รวมถึงมันจะไปทำให้หัวนมเราอะครับโดนกด ทำให้เกิดภาวะหัวนมบุ๋มหรือว่าหัวนมบอด ซึ่งมีผลต่อการให้นมบุตรในอนาคตได้ ชุดชั้นในที่เราใช้ในหรือว่ายกทรงที่เราใช้เนี่ยก็ต้องเหมาะกับเต้าที่ขยายขึ้นด้วยนะ ก็คือต้องพอดีกับเต้าที่เราขยายขึ้น อันที่สองก็คือควรเป็นผ้าที่มีการยืดหยุ่นขยายตัวได้ดี เพื่อรองรับตัวเต้าที่ขยายขึ้น ไม่งั้นคุณแม่ก็จะรู้สึกปวดบ่าปวดหลังได้นะฮะ รวมถึงสายที่บริเวณบ่าเนี่ยครับ ตรงนี้ควรจะมีขนาดที่กว้างขึ้น เพราะว่ามันจะช่วยแบกรับน้ำหนักเต้าที่ขยายขึ้นได้ด้วย